ผมคิดว่าอันนี้เป็น key success สำคัญสุดๆของการทำร้าน
ครับ
Delivery คือ ตัวตนของร้านเนี่ยต้องชัดมากๆเป็นจับฉ่ายไม่ได้บน Delivery
การเลือก partner เลือก partner เวลาเราทำเราไปเลือกโรงแรมเนี่ยมันก็คงมีเข้ามาให้เราเลือกพอสมควรแหละวิธีการในการเลือก
อืม อืม ครับ
partner ในยุคปัจจุบันแล้วก็เลือกทำในฝั่งของที่เป็น Cloud Kitchen ผมเห็นหลายๆคนนะทำ Cloud Kitchen แต่เป็นรูปแบบของการที่จะ ตั้งไปก่อสร้างขึ้นมาเลยก็เห็นนะครับหรือแม้กระทั่งใกล้บ้านผมเลยเนี่ยผมเดินออกไปหน้าปากซอยนะฮะหน้าหมู่บ้านเลยนะฮะอยู่ในปั๊มเลยครับเขียวๆขึ้นมาแล้ว
อืม
LINE MAN เขียวๆขึ้นมาเลยปั๊มปตทผมก็โอ้
อ่าใช่ ใช่
คือเขาลงทุนขนาดนั้นนะแต่โมเดลของน้องเพลงเนี่ยเฮ้ยมันแหวกนะเพราะว่าเป็นการ
อ่า ใช่
synergy กันระหว่างคนที่มีปัญหาเหมือนกันโรงแรมก็ต้องการจะ
อืม
gen รายได้เรามีอยู่แล้วก็ต้องการที่จะหาลูกค้าเพิ่มเนี่ยจับมือกันวิธีการวิธีคิดตรงนี้ทำยังไงเชิญครับ
อืม อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราให้ความสำคัญกับอะไรอย่างของผมผมให้ความสำคัญกับความสะอาดเนอะอันนี้คือ priority หนึ่งสองก็คือ
ครับ
location เนี่ย
อืม
เป็น location ที่เราไม่มีด้วย ถูกไหมครับเพราะว่าเวลาทำ cloud kitchen เนี่ยลูกค้าเขาก็จะเลือกสั่งกับร้านที่ค่าส่งถูกที่สุดดังนั้นน่ะ partner เราก็ต้องอยู่ใน
อืมอืม
location ที่แบบ มี service ลูกค้าตรงนั้น
อืมเขาก็กลุ่มลูกค้าอ๋อ
ร้าน partner ก็ไม่ควรจะอยู่ใกล้กันเกินไปอย่างน้อยใน
ครับ
radius 6กิโลอ่ะเพราะว่าแอป Delivery เนี่ยถ้าเกิน
อืม
6-7 กิโลเนี่ยค่าขนส่งมันก็จะเป็นอีก rate อ่ะอันนี้ไออีกอย่างนึงที่สำคัญก็คือผมอ่ะไม่ได้ทำโมเดลแบบนี้โมเดลเดียวผมทำทุกโมเดลเลยพี่เกียรติก็คือไม่ได้รอแค่จะให้โรงแรมหรือว่าร้านอาหาร
ครับ อืม อืม
request เรามานะผมก็ไปหาบางจุดบาง location เช่าก็มีซื้อก็มีลองทำดูเลย
อืมอืม อืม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 
แบบเอาเท่าที่เราคิดว่ามีความเสี่ยงต่ำทุกวันนี้ cloud kitchen ที่เรากระจายไปทุกจุดก็มีอยู่ประมาณ40กว่าจุด
โอเคใน40กว่าจุดเป็นโรงแรมประมาณเท่าไหร่แล้วที่เป็นของเราเองเนี่ยประมาณเท่าไหร่
เป็นโรงแรมกับร้านอยู่ประมาณสัก30กว่าจุด
อืมโอเค
20จุดก็เป็นจุด
30กว่าจุด
ของเราจุดของ ครัว cloud kitchen อื่นก็มีนะถ้า rate คุยกันแล้วรู้เรื่องอะไรแบบนี้ ครับ
อ๋อคือเราก็ไปจอยเอาสินค้าเราก็ไปวางที่นั่นไปทำกันที่นั่นเออๆไอ้ Cloud Kitchen เนี่ยเราต้องส่งลูกน้องเราไปด้วยเปล่าหรือว่าเรามีคนที่นั่น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ แล้ว ก็มี
แล้วเขาสามารถทำให้เราได้เลยโมเดลมันเป็นประมาณไหน
อ่า ทุกทุก ทุกวันนี้ถ้าเป็น unit ของผมเนี่ยจะ
ครับ
มีน้องผมอยู่
อืม
ทีมงานผมอยู่
อืม
แต่ถ้าเป็นโรงแรมเนี่ยเป็นทีมงานเขาหมดเลย
อืม อืม
สิ่งที่ ผมทำก็คือการ control ให้เขาอะ
ครับ
ทำสินค้าให้ได้ตาม manual คราวนี้พี่เกดก็จะนึกออกแล้วว่าอาชีพของคนที่พยายาม
อืม
control ให้ร้านแล้วก็ทุกคนทำตาม manual ก็คือแฟรนไชส์พี่เกียรติ
<chuckles> ใช่ผมกำลังจะ
ถูกไหม
lead ไปตรงนั้นต่อเลยเออๆใช่เออ
ถูกไหมครับคือ
อืม
ผมมาโตมากับแฟรนไชส์นะเราอยู่ใน B2B ใช่ไหมพี่เกียรติเราก็จะรู้แล้วว่าการจะ
อืม อืมอาใช่ๆๆอา
scale cloud kitchen ได้เร็วเนี่ยก็คือ
อืม
มันก็ต้องเริ่มมาจาก operation manual เริ่มมาจาก
อาถูกครับอืม
การควบคุมที่ได้คุณภาพ
อืม
ผมอาจจะโชคดีที่เรามีพื้นฐานเรื่องแฟรนไชส์เราเลยเอามาใช้กับ Cloud Kitchen ได้
อืม อืม อืม
เราอาจจะโชคดีที่เราทำ
อืม
marketing มาตั้งแต่วันแรกเพราะเราขายของมี value นะพี่เกียรติมันเลยทำให้เราถูกบังคับที่จะต้องทำการตลาดออนไลน์
อืม
มันเลยฟิตพอดี มันเลยฟิตพอดีครับ
อืม
บางจุดเป็น Cloud Kitchen ที่ร้านของผมเอง แต่ว่ามีร้านอื่นๆเนี่ยมาขอจอยด้วยก็มี
อ๋
เราก็ open หมด
อคือ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันในช่วงเวลานี้เราไปพึ่งเขาเขามาพึ่งเราเราพึ่งตัวเองถูกไหมอา
ใช่ ใช่บางคนขาย เหมือนคล้ายๆขายแบบพวก ขนมมา แล้วต้องการกระจายอ่ะก็มาเอามาฝากไว้ที่
ๆครับ อืม
Cloud Kitchen ผมคิด
อืม
แค่ผมคิดค่าเช่ารวมค่าเด็กวันละ100เองพี่เกียรติ
อืมอืมอืม
เออตอนนี้มันก็คือโอเคเราไหวตรงเนี้ยเราก็ทำเดือนละ3,000 ต่อจุดรวมน้ำไฟอ่ะพี่เกียรติ
อืม
เออแต่ว่าคนนี้เปิด
อืมๆก็เป็นค่าใช้จ่ายให้เราได้อะเนาะอาๆ
ใช่ใช่ใช่ผมก็เอาตรงนี้ไปจ่ายค่าเช่า หมายความว่าบาง location ผมแทบไม่มีค่าเช่าเลยนะพี่เกียรติ ถูกไหม
อืม
มันก็เกิดเป็นโมเดลใหม่ๆขึ้นมาครับ
อืม อืม
เจ้าใหญ่หลายเจ้าชวนไปทำบางทีคุยก็เขาก็จะคิดอีกแบบอะ
ครับ
Cloud Kitchen มันเป็นเกมของคนตัวเล็กนะสำหรับผมอะ
อืม
แล้วเรา move ได้เร็ว
ทำไมคิดว่าเป็นเกมของคนตัวเล็กไม่คิดว่าเป็น
อืม
เกมของเจ้าใหญ่ๆที่เขามีลักษณะของที่เป็นตัวไรด้งไรเดอร์อะไรพวกนี้ที่มันมีอยู่แล้วแล้วเขาก็
อืม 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 อืม
แล้วถอยกลับมานะทำธุรกิจแบบถอยกลับมามีไรเดอร์แล้วเสร็จแล้วก็มามีร้านที่เป็น
อืม
Cloud Kitchen เนี่ยทำไมไม่คิดว่าเป็นเกมนั้นเขามีเงินเยอะ
อืม อืมคนตัวใหญ่จะได้เปรียบอย่างเดียวคือถ้าเขามีแบรนด์ในมือเยอะเขาจะได้เปรียบ
อืมอืม
แต่ว่า rate อะแล้วก็การลงทุนในการขยายสาขาต่อจุดอะพี่เกียรติ
อืม
ของ Cloud Kitchen เนี่ยคือมันต่ำมากพอมันต่ำมากเนี่ยมันหมายความว่าคุณสามารถเปิดสาขาเป็น 40-50 สาขาได้นะภายในหลักปีอะซึ่งมันเป็นสิ่งที่นึกออกไหมถ้าเมื่อก่อนเราทำธุรกิจอาหารแล้วเราจะคิดถึงคนร้านอาหารที่มี40-50
โอเค อืม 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 อืม
unit อะมัน
โอ้โฮเหนื่อยโคตรเลย
ไม่รู้จะต้อง
อืม
invest เท่าไหร่ใช่ไหมพี่เกียรติ
ใช่อาๆถูกๆอืม
เออเออคือสมมติว่าเคย
อืม
invest อยู่ unit ละล้านอย่างเงี้ย ตอนนี้เราอาจจะ
อืม อืม
เราอาจจะทำ unit ละหลักหมื่นก็ได้นะ
อืมอืม
ครับบางทีอย่างระบบผมเนี่ย partner ผมเนี่ยเขาเป็นคนลงอุปกรณ์หมดเลยผมส่งของอย่างเดียว
ครับ
ผมขยายสาขาโดยที่ผมไม่เสียเงินสักบาทเลย
อืมอื
แบบเนี้ย คือมันช่วยทำให้เราพลิกมุมคิด
มๆๆ
ผมก็เอาอันเนี้ย
อืม
ไป adapt ใช้กับหลายอย่าง
ครับ
กับแฟรนไชส์อ่ะแฟรนไชส์ผมในระบบทำ
อืม อืม
cloud kitchen ร้านผมหมด
อ๋อ
เวลาเราขายแฟรนไชส์ยุคนี้ของผม
อืม ครับ
พ่วง cloud kitchen ไปให้ด้วยเลยไม่คิดฟรีด้วยเพราะว่าเป็นโปรแกรมช่วยเหลือไม่มี
อืม อืม
royalty fee ด้วย ผมคิดว่าเจ้าใหญ่เนี่ยสิ่งที่เขาจะได้เปรียบก็คือพี่เกียรติจะเริ่มเห็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเริ่มสะสมแบรนด์ในมือเยอะขึ้น
อืม ครับ
เพราะเขารู้ว่าถ้ามี category ของอาหารในมือเยอะ เขาจะ dominate แล้วก็มี visibility บนแอปเยอะ
อืม อืม
อันนี้ผมเห็นด้วย 100% กับพี่ปาไอเวอรี่นะพี่ปาไอเวอรี่เพิ่งออก
ครับ
Standard ไปลองฟังดูก็ได้
อืม อืม
เขาพยายามสร้างแบรนด์ในมือให้เยอะ เดี๋ยวนี้
อืม
ไม่ใช่แค่อาหารไทยข้าวแกงมีข้าวต้มมีทุกอย่าง
อืมอืมอืม
พี่ปาก็เป็นคนที่ move กับการทำ cloud kitchen ได้อย่างรวดเร็วผมก็เห็นแบบเดียวกันผมก็มาพยายามทำแบรนด์ในมือ
อืม อืม
พยายาม 3-4 แบรนด์เนี่ยแล้วเราลองดูซิว่าเรา
อืม
operate ไหวหรือยังมันขึ้นอยู่กับไซส์ของพื้นที่ด้วยนะถ้าเรามีแบรนด์ในมือเยอะครัวก็ต้องใหญ่ขึ้น
อืม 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 แล้วงี้ถ้าเป็น type ที่เป็นร้านที่เขามีอยู่แล้วอะ type ร้านที่เขามีอยู่แล้วพยายามที่มันอยู่แล้วก็อาจจะเข้าในส่วนของดิลิเวอรีบ้างนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดคือเขาเป็นร้านใหญ่อะมันไม่เป็นร้านเล็กๆเหมือนเราอะคือเราโตมาเล็กแล้วพยายามจำกัดพอจำกัดแล้วเจอภาวะการเฮ้ย
อืม อืม ครับ อืม
เราสามารถสเกลมันได้ขยับโน่นนี่นั่นได้ใช้ access ที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยทำอย่างอื่นเพิ่มได้แต่ ร้านที่เป็นร้านค้าร้านอาหารใหญ่หมูกระทะเนี่ยร้าน10 20โต๊ะเนี่ย จะทำยังไงอะ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆดีสุดๆพี่เกียรติ
อืม อืม
มีตัวอย่างร้านใหญ่หลายร้านที่สร้างอีกแบรนด์หนึ่งมาทำเฉพาะ Cloud Kitchen ทำเฉพาะ
อืม อืม
Delivery ร้านอาหารซีฟู้ดบางร้าน เมื่อก่อนเคยขายเป็นจานนะจานละ 400-500 มาทำเมนู
ครับ
à la carte 60-70 บน Delivery
อืมอืม
คือ กลับมาที่ จุดพื้นฐานของเราอะเริ่มต้นน่ะว่าเราเองทำอะไรได้แล้วลองออกแบบดูว่าร้านแบบไหนที่เหมาะกับการทำ
อืม
Delivery เหมาะกับ Delivery เนี่ยคือมันต้อง
อืม
operate ค่อนข้างง่าย
อืมอืม
ไม่ซับซ้อนมากมี ingredient หรือวัตถุดิบอะ ที่ใช้ในร้านจำกัด
ครับ
ไม่ใช่ขนมา300
อืม
SKU มันก็ operate กันยากมากใช่ไหมครับ
อาๆๆๆๆๆ
บน Delivery อ่ะมันมี Key Success อยู่อันหนึ่ง
ครับ
ผมคิดว่าอันนี้เป็น Key Success สำคัญสุดๆของการทำร้าน
ครับ
Delivery
ครับ
คือตัวตนของร้านเนี่ย ต้องชัดมากๆเป็นจับฉ่ายไม่ได้บน Delivery คือ
อา
ตั้งแต่ชื่อร้านเลยนะพี่เกียรติชื่อร้านเนี่ยคือเราต้องนึกอย่างนี้ลูกค้าเปิดมือถือเนี่ย เขาจะพิจารณาร้านเราอะแค่เสี้ยววิจริงๆอะถ้าสมมุติว่าชื่อร้านเราอะมันไม่บอกว่าเราอร่อยหรือเก่งหรืออะไรเรื่องอะไรเฮ้ยเข้าไปเลยนะ
อืม อืม
ถูกไหม
อื
ดังนั้นน่ะการทำ
ม
cloud kitchen การทำ food delivery ดีกว่าร้านอาหาร delivery เนี่ยมันต้องชัดตั้งแต่ชื่อแล้ว
อืม ครับ อื
แล้วไม่ต้องมีเยอะ
ม
สมมุติว่าเราอ่ะเคยทำร้านอาหารตามสั่งแล้วขายทุกอย่างเลยเวลาเราทำ delivery เราทำแบบนั้นไม่ได้นะเราต้องเลือกเมนูที่เราคิดว่าอันเนี้ยเจ๋งสุดละในตัวเรา
อืม เป็นพระเอกเลยอาๆๆครับอืม
มาเลย ทุกคนน่ะที่เป็นลูกค้าเนี่ยเวลาเขา จะสั่ง delivery เขาอยากกินเขาก็นึกถึงเราเพราะอะไรเพราะว่าร้านมันเปิดได้เยอะได้เร็วไม่จำกัดใช่ไหมพี่
ครับ
เราแข่งกับร้านอื่นเยอะแยะ
อืมอืม
ดังนั้นน่ะเราต้องทำให้ลูกค้าสะดวกง่าย
อืมอืม
แล้วกินของเราอร่อยแล้วก็ซ้ำดูร้านใหม่ๆที่พี่ปายบริเปิดก็ได้พี่เกียรติเขาเปิดร้าน
อืม ครับ
ชื่อร้านข้าวต้มอ่ะข้าวต้มอะไรทักอย่าง
อืม
ขายแต่ข้าวต้มปลาเนี่ย
อืมๆๆ
พี่ปาทำได้ตั้งหลายอย่างเราไปกินร้านกับข้าวกับปลามีทุกอย่างนะ
พอแล้ว เออ เออ อาๆอาๆๆ
แต่เวลาเขามาทำ food delivery เนี่ย คือเขาเข้าใจมากๆว่ามันต้องโฟกัส
ครับ
แล้วลูกค้าก็จะกลับมาซ้ำผมก็ใช้หลักการเดียวกัน ร้านข้าวแกงกะหรี่ผม เก่งแค่แกงกะหรี่คนอยากกินแกงกะหรี่มาร้าน
อืมๆ
Curry of Caribbean แบบเนี้ย
ต้องมาร้านนี้อาต้องมาร้านนี้อา
ใช่ แบบนี้เหมือนกัน
อาๆๆครับ
แบบนี้เหมือนกันอันนี้คือผมว่าคือ key success factor ของการทำ food delivery อย่าเป็นจับฉ่ายอ่ะถ้าเป็นจับฉ่ายลูกค้างงสิ่งหนึ่งที่คนชอบลืมมันก็คือเวลาเปิดแอปอ่ะแค่แบนเนอร์ก็เจอแบรนด์ใหญ่หมดแล้วนะ
อืม อืม ครับ แล้วเมื่อกี้ชัดมากนะผมชอบนะที่บอกว่าไอ้ร้านค้ามันต้องชัดตั้งแต่หน้าจอคือจินตนาการนะเวลาเราหาเนี่ยเฮ้ยร้านนี้ไอ้แกงกะหรี่ตืดๆๆมันก็บอกชัดเจนว่าร้านเนี้ยขายแกงกะหรี่ยังไงยังไงร้านเนี้ยมันต้องอร่อยเออแต่ถ้าเป็นร้านแบบจับฉ่ายอาจจะลำบากหน่อยอันนี้เข้าใจเลยเห็นภาพเลยเออๆ